สวัสดีครับ พบกับผม Keng Benz rajchakru ครับ วันนี้ผมพาท่านมาชม รถรุ่น E 300 e AMG Dynamic คันนี้เป็นปี สองพันยี่สิบสอง ครับ เป็น Certified Used Car หรือเป็นรถ Demo ของทางศูนย์เบนซ์ราชครูนี่แหละครับ คันนี้ยังเป็นป้ายแดงอยู่นะครับ คันนี้เป็นสี Hi-tech Silver ครับ เป็นสีเงินเฉดใหม่ที่เพิ่งออกมาไม่นานนี้นะครับ สภาพภายนอกสวยงามมากครับ ทั้งคันไม่เคยทำสี ไม่มีริ้วรอยครับ ด้านหลังเป็นไฟท้ายเป็น แอล อี ดี ครับ สวยงามและชัดเจนมาก ให้ความปลอดภัยในการขับขี่ครับ ดูสภาพสีภายนอกสิครับ สวยงาม ไม่มีริ้วรอย อันนี้ถ่ายด้วยกล้องธรรมดาเลยฮะ ไม่มีเอฟเฟกต์ใดๆทั้งสิ้น เรียกได้ว่าคันนี้สวยสมบูรณ์แบบมาก หลังคาก็เป็นหลังคาแก้ว panoramic sunroof ครับ สมกับเป็นรุ่นท็อปจริงๆ ส่วนด้านหลังครับ ฝากระโปรงท้ายก็เปิดปิดได้ในระบบอัตโนมัติ Hand Free Access ไม่ต้องใช้มือครับ สะดวกสบายมาก ส่วนล้อแม็กครับ เป็นล้อขนาด สิบเก้า นิ้ว คันนี้ยางใหม่ครับ มิชลินปี ยี่สิบสอง ใหม่จริงๆฮะ ให้ดูครับ สียังสวย ใหม่เอี่ยม เหมือนรถใหม่ดีๆนี่เองครับ ด้านหลังก็เป็นล้อแม็กขนาด สิบเก้า นิ้วเช่นกัน ด้านหลังครับ ปลายท่อไอเสียแบบโครเมียม หรือเรียกว่า Diffuser Style Sport ส่วนเครื่องยนต์ครับ เป็นเครื่องยนต์เบนซินขนาด สองจุดศูนย์ ลิตร บวกกับระบบมอเตอร์ไฟฟ้าฮะ หรือเรียกกันว่า Plug-in Hybrid นี่เองฮะ ให้กำลังแรงม้าสูงถึง สามร้อยยี่สิบ แรงม้า นี่ผมเปิดให้ดูภายในว่าน็อตต่างๆนี่ไม่เคยขยับเลยครับ สำหรับท่านที่อยากได้รถ used car หรือรถมือสองฮะ ที่สภาพสวยเดิมจริงๆ คันนี้ไม่ควรพลาดครับ ไฟหน้าเห็นไหมครับ ปีปีผลิตเป็นปี สองพันยี่สิบสอง เดิมๆเลยฮะ ด้านขวาก็น็อตต่างๆ ไม่เคยขยับ ไม่เคยทำสีนะฮะ ใหม่จริงๆ ไม่ควรพลาดเลยครับสำหรับ E 300 e AMG Dynamic คันนี้ ภายในครับ เป็นสไตล์ที่สวยงาม Luxury อย่างมาก โดดเด่นมาแต่ไกลเลยฮะ Ambient Light ฮะ สามารถเลือกเฉดสีได้ถึง หกสิบสี่ เฉดสี เลขไมล์น้อยครับ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ กิโลเมตรเท่านั้น ส่วนหน้าจอครับ หน้าจอจะแบ่งเป็นสองส่วน หน้าจอตรงกลางขนาด สิบสองจุดสาม นิ้ว ส่วนตรงที่เรียกว่าเรือนไมล์ ก็ สิบสองจุดสาม นิ้วเช่นกัน เป็นหน้าจอทัชสกรีนครับ มีระบบ Navigator สามารถปรับเปลี่ยนหรือว่าตั้งค่าต่างๆของรถได้ได้จากหน้าจอนี้เลยครับ ส่วนด้านนี้เป็น Touchpad ครับ พร้อมลายไม้ Black Ash ครับ สวยงามคลาสสิก ที่วางแก้วพร้อมช่อง ยู เอส บี ครับ เครื่องเสียงเป็น Burmester ครับ รับรองเสียงไพเราะเสนาะหูแน่นอน ดูการตั้งค่าต่างๆของรถครับ สามารถเชื่อมต่อกับโทรศัพท์ทั้งระบบ Apple CarPlay และระบบ Android Auto ครับผม การตั้งค่าต่างๆของการขับขี่อยู่ที่หน้าจอนี้ครับ ใช้งานได้ง่ายครับ เป็นระบบทัชสกรีน สามารถดูข้อมูลต่างๆของรถได้ครับ จากหน้าจอนี้ใช้งานง่ายสะดวกสบายมากครับ สำหรับรถ E 300 e AMG Dynamic คันนี้ มาดูการทำงานครับ สามารถฟังวิทยุได้ เครื่องเสียง Burmester นี่รับรองว่าฟังแล้วติดใจแน่นอนครับ เชื่อมต่อโทรศัพท์ โทรเข้าโทรออกได้ทุกอย่างสะดวกสบายครับ หลังคา panoramic sunroof ส่วนด้านหลังครับ ก็มี Ambient Light ลำโพงเครื่องเสียง Burmester แอร์ของผู้โดยสารตอนหลังสามารถปรับอุณหภูมิได้โดยอัตโนมัติ แยกส่วนกับผู้โดยสารตอนหน้า ที่นั่งด้านหลังกว้างขวางสะดวกสบายครับ ช่วงล่างนั่งสบาย และไม่ใช่ถุงโช้คอัพถุงลมอยู่แล้วครับ สบายใจได้ครับสำหรับท่านที่สนใจรถคันนี้นะครับ ราคาพิเศษ สองล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้น ติดต่อเก่งราชครูได้ครับ